ด้วยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเป็นสุขสุขคนเด้อมื้อนี้พบพ่อกับน้องแหลอยู่สวนดอกไม้เด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดูสวยงามขนาดเนาะคือคนปลูกเลยสบายดีเด้อทางนี้ด้วยสบายดีป้ามีแต่คนงามๆอยู่ป่าดอกไม้จับคนสิจ้องเลยยันจะจัคนลงน้องแหลอยังไงยังไงสองคน สองคนเด้อสองคนใส่แล้วค่ะนี่อันยาวๆแล้วก็มีมีดอกอันนั้นก็มัดใส่สวยมากเลยมีใบเตยนะมัดใส่ใบเตยไม่ง่ายเลยแล้วก็มัดมัดใส่ทูบแล้วก็มัดใส่ทูบใบเตยเนาะใบเตยใส่ทูบสามดอกอ๋อที่นี้คือใส่สามดอกวันที่ใส่ดอกก่อนมือใส่สามดอกสามดอกก็มีข้อไม้ใดมีแบบนี้มมีข้อไม้อะไรวะมี ผาปูดผาถ้ำผาทร,ทรง,รงสามเต๋อโอ้ตาโตอันนี้หนะมันห่วท่านในบานชุดเ <c oughs> อ้าเอานาเดียวก็ได้ที่ลายก็ได้ดอกทัวเขาทัวจงว่ายแบบไม่คุ้มนี่พระอยากได้เลยให้เพื่อนมาเอาช่วงบุญนี่นะทัวคลายแล้วเพื่อนนึงได้ชิ้นหน้าผู้เขาชิมเอาไปเลยวะโอ้เกิดสิฮ้อนมือเทาเอามากระบ,บาดอีกผัาตัดเอาดด เด็ดๆเลยเนาะโอ้มาอนี้ิกำลังจุดที่เหงื่ออยู่ทั้งนน้นทูปส่เห็ดบดผูกก็นังก็เลอบุดบูพักบะบูบวบ้าเป็นแบบจุ่มๆเลยเนาะขัดอะไรท่านบ้านชุดน่ะใหญ่ๆนด้ไงามทั้งงามเลยชานีาก็เอาไปให้เมหักจูตีมันหักอันหนึ่งเฮยหักอันไหน ไปให้ไม่หักอยู่รักซิปเอสกับไปให้แล้วทงยางหนึ่งไปเอาเมื่อบ้านลงวัดแล้วก็เอาให้ให้น้องโชคเพิ่นมาซื้อสวยงามมากนเพิ่นมาขอซื้อให้แม่เพิ่นลงวัดหาท่นอะไรวะเลยบอกดังเงินเพิ่นเลยหักการเพิ่นละลาไปมีหักเงินจังงามเลยมีใบเนาะใบขานมีค่ะเลือดได้อยู่บ่ะไรเอาสำนันดีกว่าเออแหลมจังงามเอาสำ เอ้ยเนาะเดี๋ยวสนานกันนดอยทุกสุขเอาไปเพื่อบ่าพามีนี่เ่าเาอากปนน็นว่างามปู้งามอีรีสวนดอกไม้เบลแรมนี่มือนี้มาขออันนั้นขอดอกไม้นะมือแรม ตุดหนีคอเลยคอร้องแกได้บุญนำการเนาะพอระบบของแกเนะฮะกด้มันหักก็ออกออกกระมิค่มันหักกันหนึ่งเลยนะเป็นน้ำหอกำมาจากอได้เห็นฮัพอเลยที่สองคนห้งเพอลยที่สองคนนึ่งเนี่ยเรือือีกนี่เขาใส่สามดอกตีื่ใสก็ได้สวยงามมากเลย แกไปมแกไปเผื่อบ่พอมีลาวะลัษมมาเอาบางทีมีแนวปนเนี่ยลาวะลรษมีมาเอาบัดเลเลาวผ่าบแบเห็นลาอีผากแกไปให้เราบรเมาบอกพืนนั้นพื้นเขาม่น้อยเลยเลยกีมาเอาวันที่หนึ่งเหน้ววันที่ใส่วันที่หนึ่งเมื่อหนี่งบอกโอ้ใช่อลทุงยาง้ะนะ คือเราเห็นอยู <case> okay, ่เมื ah, okay. ่อ uh กี huh. ้น <you> <photos> ี ah ่เอาหายแล้วผัดเอาไปไหว้เสเจ้าได้เป็นคนถือป้าตุมุดลงนี่เลยนี่กดอกไม้กันยาวอย่างเงาไอ้ทงเผื่อกระสิไปใส่ยป้อนเนาะไปสวนเผื่อนเด้อสวนเลวกิแต่งคันให้เผื่อพร้อมเดกกสิเอาแพ้เอายังให้เผื่อห้ ข้าวต้มขนมชัยแต่ยังขืดบ่ได้ว่าสิไปวัด <laughs> อันอน,น,นี้อันนี้อันนี้ทาสิไปทางใดมื่อเอิไปให้เพื่อนเลยค่ะเอ้เป็นอย่างอีกใช่แล้วถุงยางจนะองอาง้ะนะถุงยางนะนี่นหีบพงคือเมื่อเราแก้เซน้ำตีมันจังบ่หน,น่ะแซน้ำก็ได้นะฮาอีกเลยพัดใส่ตู้เย็นค่ะนี่ตู้เย็นเจ้าบ่มีตู้เย็นจ้ะ หอมบุมีตวเย็นบ่ชก่ะกระยาคืนเดียวบ่เป็นยังเลยเนาะกระอก็ได้กระหอนี่มึงกะจุ่มบนอันนี้อือนี่ใส่กับบุฮะฮักกะจะเป็นยังฮักกะหักกระมัดยางยับขึ้นมาอีกมัึงขยี้แบบนี้ขอบคุณค่ะโอ้สวยคือคนเลยดอกไม้กันนะพอแล้วใบมีใบไม่ดอกอื่นกับเซมใส่น้ำใบเตยนี่บ่ใบเตยบ่มี คิดว่าจะมีบ่มีจะจ้เอายังเถอแซมใส่บ er ัดนี er> ่ป้าตัวเด็ดใช่ปะเอข่าวโมก่อนอยู่ดงดอกไม้เมื่อนี้ใบลิงลกาไปบนดงดอกไม้จะกิจการเอเลยบันะบัตแล้วมือ้าห ใส่ใส่ลิปเลยกับไรบ่นี้ลิปมันบ่เทิงึงทุ่งยางมันน้อยไปงี่ไปงี้มาไปเนี่ยปารถส้มอือทั้งเป็นเลี้ยงกบนอนนะเนาะแป๊บหนึ่งมาเบิ่งกบขี้อัดเพิ่นก่อน ลี่ค่ะประนั่นบอ้อด็กบไ๊บอะไรเพิ่นเนาะเพิ่นกระลี่ยงเพิกันสามมีสามอ่างอ่างแย่งด็ก,กรี่ค่ะอะไรโก๊บนี่ก็ได้ฮ่าตัวอู้ อากาศ้อนแห่เลยจะไปตัดอยู่ใส่ไววาแถ่นี้อยอูผุนบนไ่น <c oughs> ไปตองน่องละสีเด่นน้ำผึ่งนงามเลยลยกะกรวยจะได้นี่ออเอ้าเอเกชามาให้กน<อ>ันโดนแต่จา่านกิเจ้าอะไร ใบแข็งๆหน่อยหนึ่งใช่แลวนี่แล้ฮะจะเก้านะขอเอาเอาเบนีตัดออกเบนีก็ได้บอกย่านอันนี้มันอันนี้มันนั่นจะให้มันกลวงไปเบิร์ดเหรองานแล้วอันนี้ก็ฮึทัดอันนี้ก็ได้หอมแน่เนาะดอกไม้เว้าดอกยังดอก ไปอง่องององดอกดาวเรืองคอยเอื้นซื้อมันก็บบุถืออได้ะอนที่ก็ได้พี่เตียวตีนเมื่อคืนโมเมนบอกตีนเมอนเนียี้ยเด็นอรเี้ยววาบนก็ไดยังกล้ว่จะเห็นหักฮักแท้เลย คืชสมมุติว่าเห็ดเป็นจวยงามๆามนี่งามเลยใบตองมันนานขันใบตองมันบอลประเตกบ่ขาดภกเอะอาไผจะหมดเลยเด้ยฮะน้ำ <c oughs> เทวผลลินอยู่เดียวยเห็นส่งผนกับเราเอามาหายซำ มาสิตจำนะนะเมนตัวหนึ่งน่ะได้ลืมอยู่คุณไปเธออะไก็เห็นนั่นเห็นพระอยู่หันไม้ย่างมาหัดนี่ได้ไม้ยางเลยผมฮะได้เลยไม่ใช่เพิ่งใช้กระตาลรดเพิ่นงไม่มีกระตาลรดเด้เพิ่งไม่มีกระตาลดเอารถกระตาลรดเพิ่นฮักเนาะเพิ่นว่าสิเปลี่ยนอยู่มือนะไปเอาโหดน้ำกัน เขาห้าได้ใช่ไหมอยู่บ่าเ้าเองหน่อยใจเลยวันนี้เห็นบ่สวยมากงามเนลยสวยมากเลยอ่ะบุก่าหับดิเป็นยังไงนแล้วมลันต่างกันดิดิดิอามาดูฮะมาดู เห็ดสุกคืนอะนะมาดูห่ะหน้าแตกเลยสุกคืนโอยบอยอยากได้จนอยากได้อยู่เด้อยากได้ยังไงให้คนมีคนหายนะแม่นดี๋มันมันมันปีนหัวมันปีนหัวันล่งลุ่ลนะฮะถ้าคักเรียนทำไมแจักแสดอกมาแล้วกะ มันก็อันนั้นเลยเนาะแล้วก็แล้วก็มัดใส่ทูบเลยอาบุษบาของเจ้าขอบคุณค่ะรักษีมีสื่อแสงดาวหันห้านดยโตมีงาใหม่นี่อยู่เจ้าแนวปลาตุ่มห่มไา้เฮือนเจ้าเฮ้ยยิ่งมีิทิ์ไงเออห่มหลังเฮือนนี่แหละเนาะห่มเือนนี่ละ เพ like, oh. eh> <right> ื่อนเฮมบ่มีหดหมมีหมหมในงเดียวนึงเ่วมามกมกเยหดลย้งองยางกลวงกลัจับเอาก็ได้ได้หละใชคะก็บปขี่รถไปว่ายไงใช้ตู้เย well ็นมื่อนี่จะใส่ตู้เย็นไว้แบบอื่นจะออกนะอื่นจะออกก็เียงเรบุมีตู้เย็นก็ไว้ในบ่นมันจะเย็นแห้องน้ำก็ได้นในคู่น้ามาเลยก็ โบ้ยน้อยนึงน่ถวแบบพอดีอ้อเคโอเคน้อยก็ได้บ้ก็ได้ดอกเฮ้ยคืนดียวสเป็นอย่างใช่ตปานันสอดอกไม้อุ้ยเคได้นี่เว้ายบคอได้กันทำอะไรอ่าแมนบอบ้เคยได้สอดอกไม้จะเกลืองามขนาดแบบนี้เนาะูดอกไม้เป็นเหล่อแะไวแบบนี้ เออตัู้นคุดคนเสียจากคนสิบุกยังนอนทางเองแรมนี่ปลาตัวผู้จูดจู่ที่เหนือแต่ว่ามันใหม่แต่ว่าฝนตกใส่มันก็เลยโบใหม่ปลาตัวผู้แดดสองขันอะไรนี่ มีต้นหน่อไม้ต้น對對ออ so หนึ่งต้นหน่อไม้เหตุเป็นว่างไว้สิปลูกบวกมันขึ้นก่อนสิทั้งงาวันนี้นาชิตาไอ้ชิลัวให้มันสุดเลยหักสิปลูกขะมักบวกขึ้นก่อนมันเสียเวลาสิททางแรกจังปลูกผัดสิตาบักบวกดิให้มันขึ้นก่อนอย่างนั้นสิตาเอ้ยเจาะว่างปลูมันบวกซะก่อนหยุดพินเทียไว้นี่งและ ยือดีๆได้ด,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 ดอกไม้นั่นฮักโอ้บดบ,บ่ฮักนะฮแล้ปหมอีกเด้อพอเป็นตาันบรอยากาศถือมือเถอะเลยนี่ฮ <c oughs> ืบ่ักแล้กเหอีกแล้วเนาะบ่ฮักดอกอดอยู่อยู่ที่เหนืยวกะมันมีที่ดิมนมากเลยบปใหม่บพราะได้อันท่นออกสบายน้อมีจกเอาจกสะชะชะชะเรียบร้อยมาเห็ดดำใส่ว่าน,าาน,นี่ไปคุดกล้วยเพื่อน้องทงแล้วมันฮักเลยอะมาคันคูดเฮียงคูดมันฮัก พูดแล้วก็ปลงขึ้นมาอีกแล้วดิอันน้อยๆมั้นะง่นยเลยเจนก็ได้ตัดอีกแล้วเพรได้บนปลูกหมวกบวกที่สนั่นอืมเห็ดเป็นแถวไปพูดแถวภาษีสี่แถวพอดีเต็มห่างทั้งหลังเพื่อนนี่แหละยังยังปลูกน้อไม้ป่านี้นะน้อไม้ก็ไม่เลื่อนเนื้องมาจากบ้านกูเออเลื่อนมาจากบ้าน กุ่ยนี่แหละบัดเป็นมากอ่ะก็ได้แบ่งได้ปันกันกินตะกี้จะมีตูปหน้อยเออเอาไปลานแลน้วเนาะเอาไปลายผุ่นมันใกล้ข้างนี่เด้เข้ามานี่เขาบ่เห็นหลดหลด,ดมาทางไหนก็บ่เห็นกันมันวางตูบเลยวางเลื่อนกันเลยง่ายตะกี้ชิวฮาว่าตูบไคเด้มาพากันมันนั่งลินนอนลินแม่ว่แม่นทำโบนิพู่ได้ว่าตูบเจ้านะไอเทียมันเห็ดน้องชายแล้วมาเห,ห็ดหาเออไอเคยอยู่บ้านแล้วก็พผอไอเทียวมาเห็ด แต่กี้ก็มัเพื่องนิดน,น้อยหนึง่งมันไทยมากอะในช่วนหฮมยูเปนกก็นของคนทันใหญ่แบบน,นี้แต่กี้กมแม่นเลยมันยังบาได้ใหญ่ต้นมะเพื่องบดนี่แม่นต้นมะเพื่องฮะก็มาอยู่ในมุมเนี่ยมันเลยง,งามแทนมันพูดเย็นผู้ดีเป็นโฮมเลยนี่นอ,อ่ะเสียงเพลงมาได้ใจกระโดดแฮะมันธาดผู้อะไรเขาโรคมักไซเลเดอร์นิบ้าง ขามาเปิดยังเนาะเปิหือนแรอางเ้มีมากุ้งกอกกุุงไก่อีกนกอไว้กลังขนาเนหางไ้จะตนขึ้นปัวหล้างจะมาปลูกนี่ยตะกี้ปลูกพักเต็มเมื่ออยู่วังนี่เห็นอยู่แต่นี้ล่ะ แต่ใครย่ำพนมากเลยเราไม่ลดได้ปลูกหญ้าก็ขึ้นนะมันย่ำแรกมากเลยกับตัวหญ้าปลูกพักไว้ตรงนี้กันอืมอกกหวัวหัวนี่ใส่อยู่เพื่อนเขากระปุกอยู่เต็มเมื่อแถวหัวนะเรื่องวปลูกแล้วสิเช็ดข้างไอชีลักขึ้นเสือกนิ่งใส่เทิงๆมันแล้วก็ให้มันล่ามอยู่เทิงเลยนะเออ,อนนะเออขากได้เป็นนะเฮียล่องเบิน <laughs> มันคืเป็นนั่นนหรือบ่สจินตนาการไว้ก่อนไปจินตนาการไว้เป็นอย่าดอกกันเป็นอุโบยางนะมาไปกินโลดไปกินดิบเอาเอางี้ปลูกในหันน้อยหนึ่งนะที่บอกกบนะเชี่ยได้เก็บกินอยู่ปลูกกะได้กินแล้วเนาะก็ได้กินดิบอะมีแต่เฮือนเฮามักหุ่งยังบอสอันนั้นหายกับปู่มีแต่เมาเคืนนในทง ย,ย,ยังบม่มีบางหุงต้นมันยังบ่ใหญ่ก็ได้ชองโก้กเป็นมากก็ได้ตำอยู่แล้วก็มีแต่จักอีเลิศในแถวข้า,ขา,ขา,างข้างหลังที่กันก็อ้อยกับปลุกอ้อมไปชุดเดุกตอนี้ก็ชุดแล้วข้านคัวหย่าออมีแต่อ้อยไปเลยกระหัวสีอไข่กระหัวซีไข่ก็อ้อมชุดทา้งนั้นก็ชุดทางไหนก็ชุดทางนี้ก็ชุดตี ทางนั้นผัเป็นสวนดอกไม้ทางนั้นค่ะซูทพู้ลายสวนดอกไม้ไปร้อ้อมผูมันผ่าดอกกระเจียวและ้อยกวางกวางเติมดินจับท่านท่านมันมันเป็นเพื่อได้ได้ชั้นหน้าหอยค่ะตะกี้มาเห็ดหัวอยู่ในนี้บุทบันมีเพื่อนไผ่แรดเติบอยู่เบื้องแถวนี้ ม้อยอยู่คือว่าต้นเฮามาน่ะคือว่ายังบ่ทันมีหัวนะพุณเจ้ามีหรือบ่วะมีแต่หัวตัวนั้นตัวนี้น่ะบ่ทันเออนั่นแหละเฮาก็มีแต่มาพากันมานอนหลินในตูบเนอไอเจ้าเนี่ตัวนี้บ่ทันมีเห็ดแต่หัวตัวนั้นเออตัวได้ดินตอนนั่นก่อนดินตอนนี้พอได้ทันหลังอือพอดีบุตนี้ต่อกันเลยเนาะวันนี้ต่อ เจ้าจะซื้อทำอ,อิดแบบนี้ข่ะเจ้าโบเอาพอดีมาต่อกับเลยก็เลยเอาซะเออก็เลยขอนอนน้ำลายเอาก็อยากได้เงาแบบนี้เลยค่กได้แบบปลูกนั่นปลูกนี่นะนเไื้กระอจดเอาเลยรปลูกง่ายลำบากก็อดเอาอันี้ก็อดเอาย้อนอยากได้มันยาวเงาใดรปลูกพักอยังใครปลูกเครื่องเมือ่อยแล้วบ่บัดนี้ห้อนเคยเป็นยานแล้วห้อน ทั้งห่อนทั้งอันนั้นเนาะอันนี้ก็ห่อนเอาอีลิพุดมาน้ำหอมสิสิปกตินะพุดยาวพุดอืมบัลลัก็มันมันยังนิ่น้อยในนี้เจ้าหน้าเอื้อกับศพสอดโตกันสอดโตกันพุดเป็นว่างไว้ซะวันนี้ก็ขำสิได้เมื่อป้าเจ้าอลไรบ้านนี้เมื่อไรเมื่อหนามาลิ่นน้ำใหม่เด้อโอเคสิเมื่ออะไรบ้านนี้ได้ดอกไม้งามๆเลยสบายดีเด้ออ่ะโดย อาะโดยเนาะมือนี้กาซีเมื่อเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็ต้องขอบใจทางเอลเลมที่เอาดอกไม้ให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยโดยนอกจากคลิปนี้กับทองโรงเรยกับสิคลาพี่เพนทัวนี้ก่อนกับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องมือนี้กาแวะมาหาเอลเลมเพิ่นมาหลินน้ำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยโดยขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่สนุมคลิปของโรงเรียตั้งแต่ต้นจนจบที่บทความโฆษณาเด้อขอบคุณสําหรับกําลังใจ จากทุกทุกท่านเด้อจากคลิมนี้ทั้งน้องแกบกสิโคลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิมหน้าโคกเอาคำว่าสบายดี